เลขหลาย เลขหลายตัวบ่หลักกิโลนี่
สองตัว 18 กับ 27
เอาแค่นี้เลย
แม่นอยู่ในหลักกิโลนั่น
บ่ต้องไปซื้อหลาย
เออ มันก็แล้วแต่ดวงคนอีกนั่น
นั่นว่ะ ซื้อไว้ก่อนเลยแม่นบ่นี่
แม่น ก็เลข นี่เลขที่มั่นใจนี่
บ่ เลข มา ได้ตัวใด
ให้เบิ่งลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะ
ให้เบิ่งลอตเตอรี่
เออ
อันนี้อาจารย์หมอดูได้นี่ ชื่อหยังเกาะ
สมควร
สมควร เออ
นี่เอาลอตเตอรี่ดีกว่า หลายคน
โอ้ย จะมาหลายเตียลอตเตอรี่ คัก
นี่ลอตเตอรี่ ไอ้ นี่
เด็กหยังนี่เนี่ย อ่ะ ได้อยู่ มึงมาทีละใบ มาทีละใบ อุ้ย มี 18 อุ้ย 12 มีแต่เลขดังตัวนี่ 23 นี่ก็ดัง
โอ้ มีแต่เลขดังบ่
เออ 70 นี่ก็ดัง
เอ้า ซื้อก่อนเด้อ บ่ได้
นั่นแหละ ซื้อก่อน 07 นี่นะ อ้าว 886 นี่บ่ดังปานใด
086 บ่ดังจะได้ 680
เออ 680 แม่น 860 แม่น แม่น
เลขพิธา
05 นี่ก็ดัง
เอาดังนะ
เออ เอามีแต่ใดเลยแต่เลขดังๆ ตัวละน่ะ
จักแล้ว
เอาขี่ดีๆ เบิ่ง ขี่ดีๆ
ก็ซื้อก่อน ซื้อตั้งแต่อันนั้นพุ้นเนาะ
บ่ ซื้อไว้ ซื้อไว้ก่อนเลยแม่นบ่นี่
แม่น ก็เลข อันบ่ฮู้ได้ว่าเป็นเลขหลักกิโล
มีหยังสาวแหละ มักบ่นี่ นี่ 05 ก็มีนี่
นี่
เออ
นี่
อ้าว นี่เนาะ
แม่น
ปาด ได้แต่ 86 เด้อครับพี่น้อง 86 23 18 12 70 07 05 มีแต่เลขดังๆ บ่เนี่ย ปาด อีพอหลายแท้ มีเลขหยังที่แบบมั่นใจดี นี่ ในใบเนี่ย
มั่นใจนะ <laughs> เลขที่ซื้อบ่ เลขที่ซื้อนั่น มัน นี่เลขที่มั่นใจนี่
บ่ เลขไป เดี๋ยวๆ 684
แม่น
แล้วก็ 468 ตัวกลับ เอามาแต่ไส
โอ้ย ก็เลขที่ 8668 นั่นแหละ เลขหมามันคาบให้ 8668 ก็เลยซื้อไว้
หมาคาบให้
แม่น
คาบไม่หยังก็จะมีตัวเลข
โอ้ ก็หมาแม่ก็เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดแหม
ฮะ
เฮาเฮ็ดแหม เฮ็ดขึ้นมาแล้วมันก็คาบให้
บ่
ก็เขียนตัวเลข
อ๋อ ใส่ เขียนตัวเลขใส่ก็ให้หมาคาบให้
เพราะว่าตอนนั้นเฮ็ดก็ถืก วันนี้ก็เลยเว้นโดนเป็นปี ก็เพิ่งมาเฮ็ด 3 ปี
บ่
เว้น 3 ปีจังมาเฮ็ดให้มัน
จังมาเฮ็ดให้อีก
วันนี้มันบ่ออก ก็เลยตาม
ออกก็เลยตาม
แต่ว่าเลขมีหนึ่งเนาะ
เลขมีหนึ่ง
แม่
งวดนี้มึงหนึ่งมาเนาะ
<laughs>
มาแน่เนาะ
อันมั่นใจว่ามีหนึ่งอยู่ เพราะว่าเลขมีหนึ่งเลย เพราะว่าฝันเห็นแต่เด็กน้อย
ฝันเห็นแต่เด็กน้อย
แม่น
ฝันว่าจังได๋
อ่ะ ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยแหม
บ่
แม่น
อุ้มเด็กน้อย เด็กน้อยหนึ่งเนาะ
ก็เอาเด็กน้อยมาให้นำ ก็เลยอุ้มเอา
บ่
เพราะว่าก็นั่นก็ว่ามีโชคเลยเนาะ
แม่น มันมีโชค หนึ่งหยังบัดนี้
โอ้แล้ว 18 เลขล็อก
เลขล็อกคือจะฮู้เลย
18 เลข เอาอีหลีเลยนะ
แม่นบ่
มันก็สิเอาไปล็อกเข้าทางมันตัวใดตัวหนึ่งเลยเนาะ ซื้อเอาโลด จังได๋งวดนี้ออกอั้นอีก
ออกอั้น
แต่ว่า 324 ที่เขาดังๆ น่าสิบ่ออก
บ่น่าจะออกเนาะ จะออก 18 ติ
เอาก็เขาก็เลขหลักกิโลเนาะ ก็สิ แต่ว่ามันมี 68 อยู่ได๋ เลขหลักกิโลอะ
แม่ มันมี 68 อยู่
เขาเขียนไว้ 370 บ่ แล้วก็ข้างล่าง 68 บ่ อะไรที่เบิ่งแน่นั่น
เลขหลายตัวบ่หลักกิโลนี่
สองตัว 18 กับ 27
เอาแค่นี้เลย
แม่นอยู่ในหลักกิโลนั่น
บ่ต้องไปซื้อหลาย
เออ แต่ว่านำผู้นั้นเว้า มันเลขหลายแล้วมันก็ไปหลาย
เนาะ อีหลี
แม่น
เอาแต่ในกิโล พอแค่นั้นพอจบเลย
แม่น
เออ
แต่ว่าตาเซ ตามี เจ๊จันเพิ่นได้บ้านงาม เพิ่นก็สิให้เขาอยู่ดอก
เออ
มันก็แล้วแต่ดวงคนอีกนั่น
นั่นว่ะ
เพิ่นให้ 812 บ่แม่นบ่ที่เขาเจ้าว่าที่แรก
แม่น 812 ตอนแรก
แต่ว่า 18 นี่ที่แรกมันบ่ดังเนาะ บัดนี้เขา
มาดัง
มาดังช่วงหลัง
มาดังช่วงหลัง
ตามจัดไปเลย
โอเค
ลงแล้วเลขเนาะ
เออ